สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งยานยนต์ทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือบิ๊กไบค์สุดเท่ต้องไม่พลาดเพราะที่นี่เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมาเปลี่ยนมุมมองของคุณไปเลย และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในบิ๊กไบค์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆ Honda ทั่วโลกนั่นก็คือ 2025 Honda CB650R รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่ามีการปรับโฉมและเพิ่มความดุดันมากกว่าเดิมหลายเท่า Honda CB650R ถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูล Neo Sport Cafe ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกก็กลายเป็นขวัญใจของคนที่อยากได้บิ๊กไบค์ขนาดกลางที่ทั้งขี่สนุก เครื่องแรงและยังคงรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาไม่แพ้รถสไตล์สปอร์ต naked คันอื่นๆ และในเวอร์ชัน 2025 นี้ Honda ได้ยกระดับความเท่ขึ้นไปอีกขั้น พร้อมทั้งเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล มาเริ่มกันที่งานดีไซน์ภายนอกกันก่อน 2025 Honda CB650R ยังคงคอนเซปต์ Neo Sport Cafe ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ชุดไฟหน้ากลม LED ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูเฉียบคมขึ้น ไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็ใช้เทคโนโลยี LED ทั้งหมดทำให้ตัวรถดูดุดันและทันสมัยมากขึ้น Bodywork มีการปรับเส้นสายให้คมชัดขึ้น กล้ามเนื้อของถังน้ำมันดูบึกบึนมากกว่าเดิม ซึ่งสื่อถึงความเป็นรถที่พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ทุกเมื่อ ด้านเครื่องยนต์ CB650R 2025 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 649 cc DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องเสียงเครื่องอันเร้าใจและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม แต่ครั้งนี้มีการปรับ ECU และระบบ ID ไอเสียใหม่ทำให้การตอบสนองดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 95 แรงม้า และแรงบิด 63 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดที่มีระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและป้องกันล้อหลังล็อกขณะ change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ในด้านระบบช่วงล่างก็จัดเต็มตามสไตล์ Honda โช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่ปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่สามารถปรับค่า preload ได้ทำให้รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการออกทริปได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกคู่หน้าพร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount และด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยว พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ที่ทำงานได้อย่างมั่นใจ อีกหนึ่งไฮไลท์คือหน้าจอแสดงผลแบบ TFT Full Color ใหม่ที่มีความคมชัดสูงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Honda RoadSync ได้ทำให้ผู้ขี่สามารถเช็คการแจ้งเตือน ฟังเพลงหรือดูเส้นทางนำทางได้สะดวกยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าทันสมัยตอบโจทย์ยุคดิจิทัลจริง ๆ เรื่องการขับขี่นั้น CB650R 2025 ยังคงความ balance ที่ดีเยี่ยมตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 206 กิโลกรัม ซึ่งถือว่ากำลังดีสำหรับรถ 4 สูบในคลาสนี้ทำให้ควบคุมง่ายและไม่หนักเกินไปสำหรับการใช้งานจริง เบาะนั่งสูงประมาณ 810 มิลลิเมตรถือว่าไม่สูงเกินไปสำหรับผู้ขี่ชาวเอเชียทั่วไป การจัดท่านั่งเป็นแบบ street naked ที่ไม่ก้มเกินไปและไม่ตั้งตรงเกินไปทำให้ขี่ได้นานๆ โดยไม่เมื่อยมากนัก ในด้านราคานั้น Honda CB650R 2025 เปิดตัวในญี่ปุ่นและยุโรปก่อนโดยคาดว่าราคาในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 310,000 ถึง 320,000 บาท ขึ้นอยู่กับสีและสเปคที่นำเข้า ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์4สูบสุดเร้าใจเทคโนโลยีครบครันและดีไซน์สุดหล่อที่ไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์คันแรก หรืออยากอัปเกรดจากรถ 2 สูบขึ้นมาเล่น 4 สูบ CB650R ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะเป็นรถที่ขี่ง่ายไม่ดุเกินไปแต่ก็มีพลังและความสนุกครบถ้วน เหมาะกับทั้งมือใหม่ที่อยากสัมผัสความมันของเครื่อง 4 สูบ และมือเก่าที่ต้องการรถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สรุปแล้ว 2025 Honda CB650R คือ Big Bike ที่ยังคงความโดดเด่นในสไตล์ Neo Sport Cafe พร้อมอัปเกรดทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ทันสมัยและตอบโจทย์ยุคใหม่มากขึ้น เป็นรถที่ทั้งหล่อเท่และใช้งานได้จริงในทุกมิติใครที่ชื่นชอบรถแนวนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด และนี่ก็คือการรีวิว 2025 Honda CB650R ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่น่าสนใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นขยายเต็ม 1,200 คำ เพื่อสำหรับวิดีโอที่ยาวขึ้นประมาณ 10-12 นาที หรือให้คงไว้ประมาณ 800 คำสำหรับคลิปสั้นรีวิวครับ